เอาเลยครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่ Elden Ring <laughs> เกมในเครือของ Sekiro นะครับ อันนี้ผมรอเล่นมานานแล้ว ผมเห็นภาพแล้วมันสวยดีครับ คิดถึง Sekiro ช่วงนั้นที่ผมเล่นแล้วตายบ่อยๆนะครับ ซึ่งเกมนี้ก็ ไม่น่าจะรอด น่าจะตายบ่อยเหมือนกันนะครับ <laughs> เราเข้าไปดูกันดีกว่า ว่ามันจะเริ่มยังไงถึงจะตายน้อยที่สุดนะครับ ผมเล็งไว้แล้วผมจริงๆผมอยากเป็นโจรนะครับกับ ซามูไรซึ่งแน่นอนว่าผมจะไม่เป็นยาจกแน่นอนเพราะ ไม่มีฝีมือขนาดนั้นเราจะเป็นซามูไรแล้วกันครับเพราะว่าเท่ดี เลือกแบบ A ไปเลย ตั้งชื่อว่า เดี๋ยวคีย์บอร์ดไม่ขึ้นผมจะตั้งชื่อว่าโอคามิแล้วกันนะครับมันจะได้สอดคล้องกับโอคามิในเซกิโร่ชื่อโอคามิหรือเปล่าวะผมจำไม่ได้ <laughs> เอาละฮะรูปแบบรูปร่างก็น่าจะเป็นแบบ A โอเค แน่นอนว่าเราเป็น ซามูไรนะครับซามูไรย่อมมีทรงผมที่เปี่ยมไปด้วยความเด็ดขาดเด็ดเดี่ยว แน่นอนครับว่าต้องเป็นบ๊อบแบบว่า คือมันสื่อถึงความ ตั้งใจจริงในการดำเนินชีวิตนะครับ มันต้องแบบนี้เท่านั้น ทรงคิ้วต้องเป็นแบบ คิ้วแบบคมเข้ม สีคิ้วสีนี้ไปเลย หนวดเขาก็มา <laughs> โอเคใต้ตาเราเป็นซามูไรที่ค่อนข้างจะนอนน้อยนิดนึงนะครับเราไว้อย่างนี้แหละ สีนี้เลย นอนน้อยฮะเราเป็นซามูไรนอนน้อยผมบ๊อบ บันทึกไปครับ แน่นอนว่าเซฟเลยตัวนี้ต้องโถดจุดๆ วงแหวนเลยเหรอ กด อ๋อ วงแหวนเอลเดนจงเจริญ ชื่อเสียงทั้งหมด กด อันนี้เหรออ๋อประเมินผลข้อความ ขอเรียนรู้ก่อนนะครับจังหวะนี้ แล้วผมทิ้งข้อความได้ไหมอ่ะ เอาไม่มีอะไรเลยครับ ธนูไม่มี อันนี้กระโดด เอาละครับคุณผู้ชมผมว่าเราไป ลองมั่วกันดีกว่า นะครับ อาจจะดีก็ได้อ่านข้อความก่อนโปรดขึ้นเป็นราชาแห่งเอลเดนต่อให้การชี้นำแหลกสลายก็ตาม ครับครับคุณผู้ชมครับ ค้นหาซาก นิ้วเหี่ยวของผู้มัวหมองครับ เอามาทำหยังอ่ะ อันนี้เราพัง นี่ไง สายพังโต๊ะ โอเค ทีนี้ออกมาด้านนอกครับ มาชมวิวสวยงามจริงๆเลยเชียว เอาแล้วนะ ไปแล้วนะ คุณผู้ชมเราไปด้วยกัน เราอย่าเพิ่งรีบร้อนอะไรนะครับ หอธรรมเฝ้าคอยราชา อันนี้คือหอแห่งธรรมเหรอ พบกับซามูไรเลือดร้อน เฮ้ยรอยเลือดเยอะจังวะ ผมแตะรอยเลือดแล้วไม่เห็นมีอะไรเลยอะ ซามูไร มุมกล้องครับ โอเค เตรียมใจไว้แล้วนะ <laughs> จากนี้ไปจะมีคนขาด อันนี้ น่าจะห้ามโดด ไปครับ เราอ่านข้อความชาวบ้านเข้าไปเรื่อยๆนะ วงแหวนจงเจริญ จงดูทิวทัศน์อันงดงาม นี่ งามแท้ๆ โคตรสวยอะตรงเนี้ย เขายืนรออะไรอะ ผมอ่านข้อความไปเรื่อย จากนี้ไปจะมีม้วนตัว โฮ้ย่า นี่ไงม้วนตัว จากนี้ไปจะมีทางลับ ทางลับเบอร์ ทางลับบ่ โอ้ยโอ้โหฝันแล้วตกเลยฮะ ไปกันดิ อ่านไปเรื่อยๆ สู่มรณะ คิดว่าเป็นทิวทัศน์งดงามหรือ คิดว่าเป็นสะพานหรือ เอากลับมา อะไรวะ ได้เวลายินดีของสหาย เฮ้ยผมทิ้งข้อความไว้ได้ด้วยเหรอวะ แม่แดงๆอะไรแดงๆ อ๋อแม่งคือแบบเขามา ตายแถวนี้แน่เลยอะ กระโดดตกแน่เลย ไปกันครับ ให้เราได้ฝึกกันนะ อะไรวะเนี่ยกว้างเชียวอ่ะแล้วก็มีประตูสีทอง เฮ้ย โอ้เอาแต่แรกเลย บ้าบอว่ะเดี๋ยวไอ้โคตรตัวโคตรใหญ่ ล็อกโอเค มาครับ ฮึบ โอ้โหโอ้โห เฮ้ย ดอกเดียว โอ้โห มันเป็นเกมที่ต้องจับจังหวะนี่เอง ตาย แต่ <laughs> โดน ทิ้งอย่างขยะ ราชาผู้ถือกำเนิดใหม่เนี่ยนะ มีคนมาด้วยนะ เอาว่าน้องหมามา หมาดมเว้ย ตายยังเนี้ย กินศพยังอุ่นๆอยู่เลย
Don't worry, Torrent.
ไม่ต้องห่วงทอเรน
Fortune is on his side.
เรายังช่วยเขาได้นะ
We found him here,
อย่างน้อย ที่สุด
after all.
เราก็เจอแล้ว เจอเขาแล้วหรอ คุณเป็นใครเนี่ย
One of his kind is sure to seek the Elden Ring.
เราเป็นคนที่ถวิลหาแหวนเอลเดนแน่ๆ จริงหรอ
Even if it does violate the Golden Order.
ถึงแม้จะต้องฝ่าฝืนบัญญัติทองก็เถอะ บัญญัติทอง คือบัญญัติทองไม่ให้หาแหวนเหรอ บัญญัติทองคือต้นไม้สีทองปะ เขาช่วยเรายังไงวะ ประเด็นคือแบบ ชุดมันก็รกอะนะผมว่า ลุกขึ้นมาพนุ่มโอคามิ ไปพนุ่มโอคามิ เดินสู่ประตูแห่งความรัก ดินแดนแห่ง จอกศักดิ์สิทธิ์หยาดสีน้ำอะไรสีน้ำสีชาติ แล้วก็จอกน้ำสีครามนะครับ ถ้ำแห่งการเรียนรู้อยู่เบื้องล่าง คือก่อนอื่นผมต้องดู อ๋อนี่ไง ฟื้นฟู FP น่าจะเป็นมานานะครับ แล้วก็ HP ได้3ครั้ง อันนี้ย่องครับ แล้ววิ่งเร็วอ่ะ เอา กินแล้วอ่ะ อะไรอ่ะ เตรียมใจไว้แล้วหรือยัง อันนี้เปิดได้หรอ เปิดได้อ่ะ ไปดูดิ เปิดได้ก็ดูเลย เงื้อ โอ้นี่ขึ้นได้เลยครับ แต่ผมว่ายังไม่ขึ้นเดี๋ยว ข้างบนมีของไง เราจะต้องไป คุณลุงคนนี้เขาทำอะไรวะ พูดคุย จุดจุดจุด ผู้มัวหมองเอ๋ย จงกระโดดลงไปเสีย ทำไมอ่ะ จงเรียนรู้และระลึก ศาสตร์แห่งการต่อสู้และสายเลือดแห่งนักรบของตน <laughs> เขาบอกให้โดดนะครับ เราจงเชื่อในเกม เฮ้ย ใช้ไอเทม กดเปลี่ยนแล้วก็ใช้ไอเทม อ๋อ เพิ่งมาสอนตอนนี้กูกินไปแล้วอะ โครงกระดูก ซ่อนตัวจงเจริญ <laughs> ซ่อนตัวจงเจริญ อันนี้คือผมอยากลอง มา ผมอยากแพรี่ เอ้ย กระโดด บางการโจมตีสามารถทำให้ศัตรูเสียหลักด้วยการเปิดโอกาสให้โจมตีถึงตายได้ด้วยนะ การโจมตีแบบชาร์จกระโดด อย่างเงี้ยเหรอ สับหัวแล้วฟัน เฮ้ย มันจับซามูไรมันเท่จริงๆ วิกฤต อันนี้คืออะไรวะ ลิ่มแห่งมาริกา เมื่อสิ้นชีพจะฟื้นคืนชีพณพรที่ไปเยือนล่าสุด แต่หากมีลิ่มมาริกา ใกล้กับจุดที่สิ้นชีพจะเลือกคืนชีพที่จุดนั้นได้เช่นกัน ถ้าเกิดเราเจอไอ้หุ่นเนี่ยนะ สังหรณ์ใจถึงความรัก โอ้ยินดี โอ้ยินดี ไม่มีอะไรเลย ทำไมมันเป็นหมอกวะ เข้าไปในหมอกครับ โอ้เย้บอส บอสแรก ฟาด โจมตีโต้กลับได้ทันทีหลังป้องกันการโจมตีของศัตรู และป้องกันและตอบโต้ทำให้เสียหลักด้วย ไหน เอ้ย เอาลัวเอาวัว โอ้ มันกันได้ที่ไหนวะ ฮะ ฮะ เฮ้ย เดี๋ยว พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มครับ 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 เอ้ย เดี๋ยวครับ เฮ้ย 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 มันกันไม่ได้ เดี๋ยว ขอเปลี่ยนปืนก่อน เปลี่ยนไป ไม่ใช่เปลี่ยนปืน เปลี่ยนอาวุธ อ๋อ มัน อุ้ย ไอ้นี่มัน พอมันอยู่ใน อ้า <laughs> โอ้โห ผมจะลองเล่นซะหน่อย คือเมื่อกี้จะลองใช้โหมดนะโหมดที่ว่า โหมดที่ว่ากันอย่างเงี้ย เอ้า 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 ว่าว ว่าวเหรอครับ ว่าวเหรอครับ ฮะ ฮะ มาว่าวใส่ผมไม่ได้นะครับ เฮ้ย ผลจะง่ายก็ง่ายเกินไปนะฮะ เราวนหาของไปก่อน ผมอยากรู้ว่าผมจะดูเขาตายยังไงอ่ะ เนี่ยไม่เห็นขึ้นเลย หนึ่งในนั้นก็มีผมแล้วฮะ เอามาโผล่ที่ประตูนี้อะครับ เก็บของตรงนี้ ใช่ปะ ค้นซากฮึบ แตะพรตรงนี้ โอเค แล้วตรงนี้ก็คือม่านหมอกนะ จากนี้ไปจงระวังผู้น่ารังเกียจ ไอ้ฝั่งนี้แม่งไปได้เว้ย ใช้กุญแจ ไม่มีกุญแจครับ กุญแจดาบหิน โอ้ผมไม่ได้เอามานี่หว่า เศร้าดิ อันนี้ไปไม่ได้ โอเค ออกด้านหน้าครับ ทำลายสิ่งของ มา รีแลกซ์กันครับ เอ้า <laughs> คันโยกกูไม่ได้ไปด้วยอ่ะ <laughs> ก็ไม่ได้ไปด้วยอ่ะ แล้วยังไงล่ะเงี้ยขี้ปายแล้วกู คือจริงๆ <laughs> สามในเรื่องมันต้องไปด้วยปุ๊บโผล่มันไม่ได้ ดึงคันโยก นี่ไง ไอเราก็ ว่าอยู่ว่าทำไม มันดึงไม่ได้ตอนแรกไง ก็เลยสงสัยโถ่เอ้ย ไปเร็ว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  ตื่นเต้นตื่นเต้น ขึ้นแล้วครับ คุณพี่ครับ โอเค ขอบคุณครับ ยูฮู กว่าจะได้ขึ้นมา เอาละเด้อ ความรักในการทำลายข้าวของ จากที่ไประวังจอมมุสา ใครคือจอมมุสาครับ ทิ้งข้อความไว้ด้วย คิดว่าเป็นไอเทมหรือ เวนหลอกนี่หว่า ไปครับ เอ้ยถังแตก อาจจะไหแตกให้หมด เปิดประตูครับ เฮ้ย โอ้โห มาด้านนอกแล้ว ริมเกรดริมเกรฟ อะไรวะน่ะ ม้า ชิบหายละ เฮ้ย นี่ตัวอะไรอ่ะ นกเหรอ อ๋อ มันเก็บไอเทมได้ หรือว่าเก็บได้ยันนกเลยเหรอ ใช่เหรอ เฮ้ย อย่าเพิ่งไป เฮ้ย มาลุยกับเจ้านี่ แตะพรครับ เรียบร้อย ชี้ทางไปยังลำแสงสีทอง อ๋อพรจะชี้ไปที่ลำแสงสีทอง สามารถ ตรวจสอบตำแหน่งปัจจุบันได้ ภูมิประเทศและสิ่งปลูกสร้างได้บนแผนที่ ข้อมูลบนแผนที่จะมีการปรับปรุงเมื่อได้รับชิ้นส่วนแผนที่จาก แผ่นหินริมทาง และยังสามารถปักเสาได้ด้วย โอเค มาร์คไป ตรงนู้นน่ะเหรอ บวก โอ้โห โคตรแม่น งานครับยิงตูด มาดิ มาดิครับ โอ้ย มันใหญ่แท้ๆ โอ้ เฮ้ย กดผิด นี่ไง อุ้ยโอ้ยอย่างเลงเลยอะ โอ้ ดอกแรกก็มาแล้วครับ เก็บรูนแล้วครับ แล้วก็บวกต่อ ขอสักดอก มาเพื่อน 1 2ขอที่เดียวไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ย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  ฮึบ ดูจังหวะก่อน เขาจะฟันสองทีไหม หนึ่งโอ้ยอันนี้ไม่ทันว่ะ โอ้ยไม่ทันจริงๆว่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยมาลุยกับมันแล้วกัน <laughs> ไปดีกว่า นี่มันคือถ้ำอะไรกันครับเนี่ย ความสำรวจความซนเราก็มาแล้วถ้ำเข้าถ้ำ มีคนถ้ำชายป่า มุ่งสู่นิ้วแต่หลุม นี่เรามีจุดวาร์ปเปิดขึ้นมา แน่นอนว่าอันนี้อัญเชิญไม่เชิญนะครับ เฮ้ยเราไม่มีคบเพลิงว่ะ ใช่หรอ สตูบอก ศัตรูบ่3เลยบ่ จริงบ่ เราเก็บ1ก่อนไหม โอ้โหแม่แม่นจริง ชิบหายอุ้ย4 4โอ้โหโอ้โห4ไอหมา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  ไอหมามาดิหมา ไอหมา หงุดหงิด ไม่ลองไม่รู้ครับไปลุยเลย มนุษย์อสูรแห่ง มนุษย์อสูร มา มนุษย์อสูร2ทีโอ้ฟันกัดห้ามกันด้วย อุ้ยเกือบโดน4ทีอันนี้4ที3 4ว่าแล้วมันต้องเยอะเยอะ อุ้ย ชิบหายเฮ้ยมันไม่ยากมันไม่ยาก มา มา มาเลยมาไม่โดนหรอกไม่โดนหรอกอันเนี้ย ฟึบฟับ มา สบายงานนี้สบาย สึบสึบ ไม่เท่าไหร่อันนี้ไม่เท่าไหร่ เฮ้ยชนะว่ะ โอ้ยสุดยอดเลยครับคุณผู้ชมอย่างน้อยๆก็ชนะบอส1ตัวนะฮะ เฮ้ยถ้างั้นเราจบคลิปแรกไว้เพียงเท่านี้ <laughs> ไม่งั้น มันจะยาวไปเรื่อยๆ แต่ผมว่ามันสนุก เราเล่นต่อเรื่อยๆแบบฮาๆลดอัตราความเสียหายจากเพลิงครับโอ้โหคุณผู้ชมสุดยอดมา งั้นเราจบคลิปการเดินเล่นในป่าของเราไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับคุณผู้ชมเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะเจอกันครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ
Yo, microphone check, make it a microphone check. Give it a microphone, I make the microphone dead. Don't step to me, newbie, I could truly be moody. I could have played the fucking Grinch in the movies. I've been a part-time shadow cat, part-time. That is not a guy that I would ever want to try to battle rap. Snap, crackle, pop, mind fried to a crisp, make an MC into a wide-eyed lunatic.